ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นคนเข้ากับผู้หญิงยากมาก คือแบบผู้หญิงที่แบบเป็นผู้หญิงอะเราไม่อยากเล่นด้วย
ด้วยบุคลิกเราปะ
ไม่อยากเล่นด้วย หรือแบบเป็นผู้หญิงที่เยอะๆแบบหรือเขาไม่อยากเล่น
ไม่ อยากเล่นกับเขาหรือเขาไม่อยากเล่นด้วย
ทั้งสองอย่างแล้วกัน
อ๋อ
เราแบบไม่อยากเข้าไปใกล้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่ากังวลตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยเราแบบเพื่อนที่เรานอนด้วยจะเป็นยังไงนะเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จ้า
ตะวันรู้ว่า เราชอบอะไรเหมือนกัน
อือหือ
ชอบผู้ชายคนเดียวกัน
อืม
แต่ ตะวันจะไม่มีปัญหากับปุยนุ่น
อืม
เราจะแข่งกันแบบ น้ำใจนักกีฬาแล้วกัน
ซึ้งจัง
ตอนพูดว่าจะสู้กันแบบแฟร์ๆแต่นี่คิดว่าไม่ใช่ไม่สู้นะ แต่เราก็ไม่อยากจะแบบไปขัดแรงจนเกินไป
หนูก็เดินหน้าต่อไปค่ะ เราจะแบบ slow slow แบบว่าซีรีส์เกาหลีแบบ <laughs> อย่างเงี้ยก็ชอบคนเดียวกันแต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันได้เนาะ
เขาเรียกว่า
สามคนผัวเมีย
แข่งกันเหมือนเดิมแข่งกันแข่งเกมกันแต่ความสัมพันธ์เหมือนเดิม
เป็นไรเนี่ย
ไม่รู้มันแบบมันรู้สึกแบบตื้นตันแปลกๆ
ชอบกันเองนะมึงอ่ะ
จะตัดสินก็ยังตัดสินไม่ได้เพราะว่ายังไม่รู้อะไรที่มันเยอะกว่านี้คือข้อมูลมันยังแค่นี้เองอะแต่จริงๆมันเท่านี้ จริงๆแล้วอะใจเขาอะ คิดอะไรอยู่แล้วก็รู้สึกอะไรกันแน่คือเราอยากรู้ว่าเราควรวางแผน step ต่อไปยังไงเราควรจะถอยไหมหรือควรจะ เดินหน้าต่อ
เราอยากแข่งแฟร์ๆไหม ก็อยากแฟร์ๆแหละ แต่ว่าเราก็พูดให้เขาตายใจก่อนนิดนึงให้เขาแบบว่าวางใจในตัวเราไป <laughs> ทำไมเราเลวอย่างนี้วะ
แสดงมองว่าแสดงทำเป็นแบบ เฮ้ยไม่ได้คิดอะไรแต่ในใจก็ต้องอันนี้อยู่แล้วแหละจริงดูก็รู้ดูหน้าก็รู้
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาชอบกันจริงๆก็ปล่อยแต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ตัดสินใจ
ร้องไห้ทำไมล่ะ
ว่าเขาชอบใครเราก็ยังไม่ถอยนะ
สู้ เราก็สู้ในแบบของเรา
ก็ใช่ก็ใช่
ใช
แต่ไม่ข้ามเส้น
ใช่
เก่งมาก
ก็ปล่อยให้แบบอย่างแบบเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะปล่อยให้แบบไปอยู่นี่บ้าง บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้เขาตัดสินใจ
เฮ้ยแต่วันนี้ไม่ได้กันซีนแล้วนะไม่ได้กันซีนเลยนี่ก็แบบปล่อยเขาจุงกันไป
ไม่ ที่เราจูงเขาอ่ะเพราะว่าเมื่อคืนเราบอกว่าเราชอบเขาแล้วแล้วกลัวเราแล้วแบบเราก็เลยแบบว่า
เฝ้า
บอกชอบไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราเฟดออกไปมันจะดูไม่ดีหรือเปล่า
ไอ้ยา
เดิน
เดินหน้าทำตามหน้ที่ไป
หน้า ใช่
ต่างคนต่างทำตามหน้าที่
ให้รู้ว่าแบบเราชอบจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ก็คือโล่งแล้วเพราะว่าบอกไปแล้วว่าชอบแล้วก็ได้จูบละโอเคก็โล่งไปแล้ว
ชอบความถ่อมตัว
ตรงนี้แหละแล้วก็โล่งแล้ว